สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ มาเข้าสวนต่อนะคะ มา เก็บผักหวานนะคะ นี่นะคะ ผักหวาน มาเก็บผักหวานต่อนะคะ ช่วงบ่ายได้ยินข่าวว่าสาวปานโทรมานะคะ อยากได้ผักหวานนะคะ ก็เลย มาเก็บผักหวานให้สาวปานนะคะ เข้าสวนต่อ จ้า นี่นะคะ ผักหวาน เก็บผักหวานต่อ อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อนะคะ ดูแม่เจ้ยนะคะ เก็บผักหวาน เข้าสวน เข้าสวน โอ้ย หญ้าก็อยากจะถอนเนาะ หวานก็อยากจะเก็บ อ่ะ เก็บผักหวานก่อน ยุงมันเยอะนะคะ ช่วงนี้ ฝนตกแล้วยุงเยอะ เก็บผักหวานก่อน เดี๋ยวไม่ทันค่ำ ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ มาจากงานบุญก็ เก็บผักหวานก่อน ก่อน ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่เนาะ เราต้องเก็บ ยุง ยุง ยุงก็มี เมื่อกี้ก็ไปช่วยงานบุญนะคะ ก็มี ได้เจอกับแม่พีแม่เบ้นนะคะ น้องพลอยนะคะ แม่พีก็เล่าสู่ฟังว่าได้ไป งานมาเนาะ โอ้ เจอก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนแล้ว ยุ่งยากอยู่กับ งานไร่งานสวน มา มาเก็บผักหวานช่วยกัน ผักหวานช่วยกันก่อน ไม่เก็บมันก็จะแก่เนาะ ต้องเก็บ โอ้ย ยุงทำไมเยอะแท้ นี่แหละฝนตก ฝนตกก็งานเข้า เมื่อกี้ก็ไปปลูกยางพารามา ปลูกยาง ปลูกยาง แล้วก็มาเก็บผักหวาน ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ผักหวาน โอ้ ได้ยินแต่เสียงยุง แต่ยังดีหน่อยเนาะ เพราะว่ามัน มาเก็บช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยแดดค่อยร้อน ถ้ามาเก็บในช่วงแดดมันจะเหี่ยว ผักหวานก่อน โอ้ ไม่ได้เอายากันยุงมา ยุงก็เลยเยอะ ยุงเยอะ ยุงเยอะ มาเด้อ มาเด้อ เก็บผักหวานช่วยกัน เก็บบ่อยมันก็จะออกบ่อยอยู่ เก็บไปให้ สาวปานจะไปฝากใครน้อ โอ้ ยุงก็ไม่ธรรมดา ได้เยอะแล้ว ต้นโน้นต้นนี้ จะไปเก็บไปเรื่อยๆ ยุงก็มา ฝนตกยุงเยอะ ยังอ้วนๆ อยู่ ยุงเยอะ ยุงเยอะ โอ้ย ยุงชุม ยุงชุม ยุงก็กิน ยุงก็กิน เก็บตรงนี้บ้าง เก็บตรงนี้บ้าง โอ้ย หญ้าก็เยอะ หญ้าก็เยอะ ยุงก็เยอะ นึกว่าไม่มียุง ที่ไหนได้ ยุงเยอะ มีแต่ยุง มีแต่ยุงแท้ ยุง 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 ยุงเยอะมากเลย มาเด้อ มาเด้อ ผักหวานซอยกัน หวานซอยกัน ไล่ยุงซอยกัน ปาดเนาะ เอายากันยุงมาแล้ว ยุงมาหลายแท้ ฝนตกแล้วยุงมันเยอะ มีแต่ยุง มีแต่ยุง ยุงเยอะยุงเยอะ ไปเก็บต้นโน้นต่อ นี่นะคะ ผักหวานยังพอได้อยู่ ยุงก็เยอะ ยุงก็จะหามไปกินแล้ว ยุงเยอะจริงๆยุงเยอะจริงๆ ไม่ธรรมดานะยุง ชุกชุม ยุงตกเยอะ ไปกรีดยางก็ไม่ได้ต้อง ใช้ยากันยุง ไม่ได้เอามา ยุงทั้งนั้นเลย เยอะจริงๆนะยุงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุงเยอะยุงเยอะ มีแต่ยุงมีแต่ยุง ค่ะยอดผักหวาน ก็ยังสวยงามอยู่ ยุงยุงยุง ยุงชุมมากเลย ไม่ไหวไม่ไหว ยุงมันเยอะยุงมันเยอะ ไม่มันหลายแท้ยุงเนี่ยเนาะ ยอดผักหวาน ยอดอวบอวบยอดอ้วนอ้วน ยุงพี่น้องเอ้ย ยุงกัดยุงกัดแท้ ไม่ได้เอา ต้องขัดยากันยุงแล้ว ไม่ได้แล้ว ต้นนี้ก็ เต็มต้นอยู่ นะคะผักหวานยังเยอะอยู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนี่ ได้ผักหวานเยอะแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ